อันนี้คือลงทุนหนักสุดเลยไหมพี่พี เอ็มวี
ก็ ถือว่าลงทุนหนักสุดไหมก็ก็ลงทุนเยอะพอสมควรครับผมแต่ว่าจริงๆสิ่งที่สำคัญมากกว่าคือแบบเหมือนเราตั้งใจทำงานให้มันดีที่สุดมากกว่าเราไม่ได้มองว่าแบบเฮ้ยจะต้องลงทุนเงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่ว่ามันมองตามความ make sense มากกว่าว่าจริงๆ เอ็ม วี นี้เราอยากได้อะไรแล้วก็ element ต่างๆเหล่านั้นอ่ะมันมันมันต้องมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย budget มันก็เลยแบบว่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า สิ่งที่อยากได้แล้วก็สิ่งที่ที่สำคัญจริงๆคือรอยยิ้มของแฟนๆมากกว่าหลังจากให้ได้ดู เอ็ม วี นี้ครับ
แพรบอกว่าเนี่ยถ้าไม่ใช่จะหนีทำไม่ได้นะ
ก็ไม่แพงเท่ารถพอชเขาหรอก คนอะไรอ่ะมีแขนก็มีสองแขนมีรถต้องห้าหกคัน งงมาก อะไรนะครับ
มีหนึ่งคำที่เป็นของบิวกิ้น
บ้าจริง
อ่าอ่ะทำไมเลือกเขามาร้องเพลงนี้
อ่า คือตั้งแต่ได้ยินได้ยิน draft นี้มาแล้วก็รู้สึกว่า พอหลังจากที่มันจะเป็นท่อน high note ใช่ไหมครับผมมันก็จะมีท่อนว่าบ้าจริงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเป็นบิวกิ้นมาร้องคำนี้ก็น่าจะแบบน่าจะดูแบบเข้าดีด้วยดูน่ารักดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากให้เขาแบบมาเป็นส่วนหนึ่งของงานเราด้วยอะไรเงี้ยเพราะเหมือนงานนี้เราก็ตั้งใจกันมากๆครับผม
คิดถึงเขาคนแรกเลย
ให้เขาร้องคำเดียวเลยเหรอพี่
อะไรนะฮะ
ร้องคำเดียวเลยทั้งเพลง
ร้องเกินเขาคิดค่าตัวสิพี่
นี่ฟรีเหรอ
อะไรนะครับ
จ่ายเท่าไหร่จ่ายจ่ายค่าตัวเขาเท่าไหร่
จ่ายค่าตัวเขาเป็นเอ่อ เป็นกำลังใจแล้วกัน เป็นกำลังใจให้กันทุกวัน